สวัสดีครับผม โอ้ ฝนตกหนักครับผม คืนนี้สงสัยได้ออกจับกบแน่นอน แต่ว่าตอนนี้มากับทึมๆ มาหาจับดูปูดูปลาครับ ดูว่าจะได้ไหม ดูปลา โอ้โห เล่นน้ำ อื้อหือ ดู มองไปทางไหนเป็นทะเลหมดเลยพี่น้อง ฝนตก 3 ชั่วโมงแล้วนี่ยังไม่หยุดเลย ไปดูครับผม พาจะหาเนี่ยนี่ หาจับปูครับ นี่ถ้ามันมีปลาหมอมันจะบืนขึ้นมา ตอนฝนตกแรงไม่ได้มาไง มาถึงมาก็ถ่ายคลิปไม่ได้เดี๋ยวอยู่แล้วแหละ เพราะว่าโทรศัพท์มันต้องเปียก อะไร เอามาแล้ว ปูหนึ่งตัวเลยครับ อื้อหือ ใส่ข้องเลย อี ใส่ข้องเลย อี ใส่จริง <laughs> โอ้ เปิดฝาก่อนแม่ เออ เนี่ย นี่ เออ อี พาด <laughs> ใส่จริงๆ เอาอีก อีก มีไหม มีไหม ปลามันขึ้นทุกปีตรงนี้ เพราะมันเป็นบ่อ เป็นบ่อ
จับปูจับปลาเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ ได้บ่ ได้บ่
ได้ตัวเดียวเพิ่งมาถึงครับ เกือบเหยียบครับ เกือบเหยียบ เจอไหม อื้อหือ หยิบมาเลย
อาชบา
โอ้โห กล้องเริ่มลายแล้ว ฝนตก เอา
มันหลบ มันดีแล้ว
โทรศัพท์รุ่นนี้กันน้ำได้บ่เนี่ย
บ่
คือดีเลยวะ
กันบ่ได้ กันได้น้อยเดียว เออ เอา โอ้ย ปลาไปแล้ว เอา
ไหนปลา
เอา ปูหนึ่งตัวครับ ตอนนี้จับปูไปอ่อมครับผม เฮ้ย ทุ่มๆ ไปแล้วครับ สนุกเขาละ <laughs> หนีบมือนี่แหละ เอา สองมือที่ล่ะ ได้ แต่ไม่ได้จับสองมือ เออ
อีกบ่
อู้ เป็นทะเลเลยพี่น้องเอ้ย จับปลาบืนยังไงนี่ ดูนี่ดีกว่า โอ้โห จับได้นี่ ท่วมขนาดนั้น เฮ้ย ปลาขึ้น ปลาขึ้น ปลาซิวกระโดดขึ้น ทึมๆ ปลาซิวกระโดดขึ้น นี่ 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 โอ้ย กุ้ง กุ้งก็มี
อ๋อ เจ็บ
ปลาซิวกระโดดขึ้น
จับบ่ทัน
นี่ นี่ นี่
อ้าว จับบ่ทัน อ้าว อุ้ย กุ้ง
บ่เป็นไรดอก กุ้ง
โอ้ย
โอ้ย ปลาเยอะแน่นอนเลย
ลึกนี่ เฮ้ย ปลา ปลาช่อน ปลาช่อน
ไหน ไหน เอา เดี๋ยว เอานี่วางไว้ก่อน เอานี่วางไว้ก่อน
มันต้องบอกลุงช่วยกันนะ
<laughs>
โอ้ยเชี่ยปูยังใหญ่เลย อุ้ยน้ำมัน
เนี่ยพี่
กล้ามใหญ่โอ้ย
โอ้
กล้ามใหญ่กล้ามใหญ่
คืนที่แล้วเอ็มก็ฟาดเอาตรงนี้เนี่ยตรงนี้ทั้งหลายตัวครับปลาช่อน ดักรอไปบ่
เอา โอ้ไม่ยอมดูอ่ะ
เฮ้ยปักซิว
จากอีปู ดูหลอกของพี่ชัยครับ
นี่โอ้
แท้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 เดียว เนี่ยอยู่แน่นอน
แน่นอนแล้วรอบตัวนี้
ทำอย่างดี
สองงา
โอ้สองงาด้วยโอ้ มีรุ่นมีรุ่น โอ้นี่สภาพดีกว่านั่นอยู่ เฮ้ย โอ้ซิวเพียบเลยโอ้
ปลาซิว
พอได้ออม อันนี้พอได้ออม
ปลาใหญ่ยังไม่มา
ปลาใหญ่ยังไม่มา
หากินสะดงสะเดือน
โอ้
โอ้น้ำเบาๆมันจะเดินเข้า
ไม่น่าแหละตอนคืนไอ้พวกเอ็มถึงมาได้เนี่ย
ปลาจอม
ปลาจอมทำปลาจอมเอาไปมกก็ได้โอ้ ได้กินอยู่ สนมอยู่สนมอยู่ โอเคครับพี่น้องตอนนี้ถึงบ้านนะครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันคืนนี้ตอนตี 1นะฮะคลิปนี้ก็พาไปดูบรรยากาศตอนฝนตกแล้วก็ บรรยากาศจับปลาของเด็กๆ <laughs> สรุปคือปลามันยังไม่ขึ้นเพราะว่าน้ำยังแรงอยู่นะครับแล้วก็หาปลาไม่ได้เพราะว่า น้ำมันเต็มไปทะเลเลยนะฮะน่าจะช่วงดึกน้ำมันค่อยแล้วปลามันจะเริ่มขึ้นมาเพราะตอนนี้น้ำมันแรง นะครับมันก็คงยังเล่นน้ำอยู่แล้วก็หากินปลาเล็กปลาน้อยอยู่นะครับหลังจากที่อดอาหารมานานนะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนครับโอ้สะพานเอากล้องมาคืนนะเดี๋ยวเจอกันตอนคืนครับผมว่าน่าจะออกไปประมาณช่วงเที่ยงคืนตี 1ออกไปจับกบครับรอจับกบคู่นะครับผมเผื่อจะเจอปลาด้วย เดี๋ยวเจอกันตอนดึกคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ